แป๊บนึงนะขอดมยาดมแป๊บนึง เอ้ยมา อุ๊ย สวัสดีครับ
ตรงนี้ก็คือฮอตเวอร์
สบายดีครับครับก็ดีใจมากครับที่ Mad Unicorn นี่คือซีรีส์จาก จี ดี เอช แล้วก็ on ทั่วทั่วโลกเนาะทั่วโลกหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศนะครับก็ ทำให้คนดูเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่ารวมถึง ทั่วโลกนะครับก็ feedback ดีมากๆรวมถึง เรียมครับก็เป็นบทตัวละครหนึ่งที่ทุกคนชื่นชอบขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มาน้อยแต่ว่าปังมาก
มาน้อยแต่ว่าปังมากนะดีใจนะฮะคือตอนแรกก็ คือตั้งแต่ จี ดี เอช ติดต่อเข้ามาเนี่ยผมก็ดีใจแล้วเพราะว่ามันก็เป็นอีกฝันหนึ่งเนาะที่ผมอยากเล่นกับทางค่าย จี ดี เอช คือเราก็ดู จี ดี เอช มาตั้งแต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมืองไทยเราก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเราอยากร่วมมือเอ่ออยากร่วมงานด้วยครับ ก็ สุดท้ายเรื่องแรกแล้วก็ on air Netflix เรื่องแรกของผมแล้วก็เรื่องแรกจาก จี ดี เอช ก็ ทำให้คนรู้จักเยอะขึ้นทำให้คนรู้จักตัวเรียมเยอะขึ้นก็ดีใจมากครับ
มันทิ้งความคาดหมายเราไปเยอะมากไหมคะเพราะว่าจริงๆมาแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้
หมายถึงผมคาดหวัง
ใช่ตอนแรกคาดหวังแบบคาดหวังว่าจะปัง
เยอะไหม คือ คาดหวังเยอะฮะคาดหวังเยอะเพราะว่า ตัวละครที่ทางพี่พ่วงกับพี่ไก่อะบอกมา เราอะเราสองคนช่วยกันดีไซน์ออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้ว ทุกซีนทุกวินาที ทุกอย่างของเรียม เราตั้งใจดีไซน์ออกมามากดีไซน์ออกมามากนะฮะแล้วก็ ก็หวังที่จะตอน on air เนี่ยจะออกมา feedback ดี ซึ่งมันก็ดี เราก็ดีใจมากครับดีใจสุดๆครับ
เห็นเห็น feedback ไหมคนไม่ได้คิดว่าเป็นบี้พอรู้ว่าเป็นบี้แบบตกใจ
เห็นเยอะมาก
คิดว่าเป็นดาราจีน
คือ คือเขียนกันเยอะมากคือแบบดาราจีนหรือเปล่าแบบดาราจีนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือหลายหลายคอมเมนต์เลยที่ว่าอ้าวบี้เหรอแบบดูไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจอ
ไม่นะ
ในในประเทศไทย
เพราะว่าเขามองว่าบี้หล่อมากเขาบอกว่ามันหล่อเกินไปมันหล่อเกินบี้เขาสามารถที่เขารู้จัก
หรือ หรือมัน มันหล่อเกินไปโอ้ หล่อกว่าหล่อกว่าบี้ แสดงว่าก็เป็นเรื่องดีนะเรียมนี่หล่อกว่าบี้
เออ
<laughs> ก็แสดงว่าก็ยังหล่ออยู่ครับ
คือเราตั้งใจว่ามันจะต้องหล่อมากๆด้วยไหมคะในเรื่อง
ตั้งใจต้องหล่อมากคือผมว่าพยายามหล่อให้สุดอยู่แล้วฮะแต่ว่าผมจะบอกอย่างหนึ่งครับด้วยมุมกล้องของผู้กำกับเนี่ย
วัดความหล่อ
เขาตั้งใจทำให้นักแสดงทุกคนดูดีเลยทีเดียวครับเขาพยายามหามุมกล้องให้กับนักแสดง ถ้าทุกคนตั้งใจดู Mad Unicorn ครับมุมกล้องของ เอ่อทางทางผู้กำกับเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเหมือน feel หนังนิดนึงนะถ้าดูดีๆแล้วก็ production ทุกอย่างถ่ายออกมาทำให้นักแสดงนี่คือมีแต่เสริมครับ ทุกคนดูดีหมดครับไม่ใช่ครับผม
แต่เราก็ดูหล่อขึ้นจริง
จริงเหรอฮะ
ไหมอ่ะเราเรา
ๆหลายคนชม
จริงเหรอฮะ
ตัวเราเราคิดว่าแบบเราแบบหล่อ
เราคิดว่าเราหล่อขึ้น
ผมเหรอฮะผมว่าตั้งแต่ผมเล่นเรียมมาทุกคนชมว่าหล่อขึ้น <laughs> ก็ก็เป็นเรื่องดีครับ
แต่ตอนนี้เราก็ได้ฉายาหล่อกินคนไปแล้วนะใน
หล่อกินคนไปแล้ว
โอ้โห
ฝ่ายภาคผู้ชาย
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากก็ก็ดีใจฮะที่มีทั้งแฟนๆทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้เนาะก็ ก็ดีใจอะครับดีใจมาก
คุณภรรยาว่าไงบ้างคะ
ภรรยาภรรยาบอกว่าเก่งมาก <laughs> ภรรยาบอกว่า เอ่อคือเขารู้แหละว่าผมอยากจะ มีงานแสดงออกมาให้ คนไทยได้เห็นมากขึ้นเนาะเพราะว่าซีรีส์ของผมที่ on air อยู่ที่เมืองจีนเนี่ยบางบางเรื่องคือไม่ได้ฉายในไทยสักทีเดียว แล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องแรกของผมนะฮะตั้งแต่ที่เล่นกับพิชชี่ที่เป็น ซีรีส์จาก เอ่อตอนนั้นที่เราถ่ายกันมาก็นี่ก็เป็นเรื่องต่อมาเนี่ยแหละที่ทำให้คนรู้จักผม มากขึ้น
ในสายตาคุณกิฟเขาก็มองว่าเราหล่อขึ้นหรือเปล่าคะ
กิฟเหรอฮะ
ค่ะ
ก็ต้องรออยู่แล้วไหมอ่ะเฮ้ย
อ่า เขาชมไหมว่าแบบเหมือนได้แบบเหมือนได้สามีใหม่อีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับที่เราเคยพูดไว้
โอ้โหไม่ครับ คือเขาอ่ะชมผมในเรื่องการแสดงมากๆเขาก็รู้สึกว่าการแสดงของเบี้ย มันมันดูโตขึ้นมันเก่งขึ้นเลยเพราะฉะนั้น คือต้องขอบคุณทางทีมงานอ่ะขอบคุณทางผู้กำกับด้วยช่วยได้เยอะจริงๆครับช่วยได้เยอะจริง
เขาเขาอวยยศเราขนาดไหน
ๆภรรยาเหรอฮะ
ว่าเออเพราะว่าโอ้โหคนก็ชมกันทั่วประเทศเนาะ
ภรรยาภรรยา
เขาอวยผมมาไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขาจะเดินมาหาผมพูดว่า ภูมิใจในตัวบี้นะ ดีใจในในความสำเร็จด้านการแสดงอีกก้าวหนึ่งของบี้นะ เขาก็จะชมเป็นประจำอยู่แล้วคือต่อให้มีอะไรหรือไม่มีอะไรเราก็ชมกันตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะเขาจะแบบเหมือนแบบภูมิใจในตัวบี้มากกว่า
support กันตลอด
support กันตลอด
ทีนี้เราหล่อขึ้นทุกวันขึ้นเขาแบบมีห่วงมีแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะสาวๆมากรี๊ดเราเยอะอะไรแบบเนี้ย
ทุกคนรูปจอง
เราเราไม่ค่อยห่วงกันมากอยู่แล้วเพราะว่า relationship ของเขามันจะสิบปีแล้วฮะคือเราก็เหมือนเพื่อนสนิทมากๆฮะ เราทุกวันอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนสนิท เรื่องห่วงคือของเรามันตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเราเราแบบว่าเรารักกันมากเรารักจนคือลืมเรื่องนี้ไปเลยทุกวันของเราก็มีแต่ เสริมกันแบบว่า ให้กำลังใจกันฮะไม่ค่อยห่วงกันครับ
เป่าเราแบบลูกๆอะค่ะเป่าเป่าเขามีผลงาน
ลูกเนี่ยห่วงหนัก เป่าเป่าเป่าเป้อย่างเงี้ยห่วงพ่อหนักมากคือเห็นพ่อในจอมือถือกับนางเอกคนอื่นนี้ไม่ได้เลยนะ ทำไมไม่ใช่แม่ สไลด์เลย เดินมาแบบไม่ชอบ
เขา
ใคร
อะไร
ก็หนัก
หนักกว่าใครหนักกว่าพี่หรือน้อง
ใครหนักกว่ากันคะพี่หรือน้อง
เป็นทั้งคู่ครับเหมือนเขาหัวกันนะครับ คือแม่ไม่ต้องมาห่วงครับลูกนี้หนักครับ ลูกนี้ เดี๋ยวนี้ถ้าเลทอีกหน่อยโทรมาแล้ว กลับกี่โมงคะ เมื่อไหร่จะกลับคะ
แม่สั่งหรือเปล่า
แม่สั่งหรือเปล่าแม่เขา spoil มาหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้
นอกนอกจากคนที่เขาชื่นชมเรียมแล้วแล้วคนยังชื่นชมความรักของเราในชีวิตจริงด้วยแบบเหมือนจากหนังก็คือย้อนกลับมาชื่นชมความรักของเราสองคู่
อันนี้ไม่แน่ใจ ก็จริงๆผมจะพูดอีก moment หนึ่งที่ที่อยากจะขอบคุณกิฟมากด้วยความที่ตั้งแต่ชีวิตผมมีเขาเนี่ยตั้งแต่ชีวิตผมมีเขาเนี่ยเขาเป็น supporter ที่ดีมากๆสำหรับผม เพราะฉะนั้นความเป็น positive ของเขาความเป็น supporter ของเขาเนี่ยผมเอาสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมาใส่ในตัวเรียมด้วย คือเรามีตัวอย่างที่ดีอยู่กับเราตลอด แล้วเราก็ใส่ในตัวละคร ซึ่งทุกคนที่ชื่นชอบในตัวเรียม ชื่นชอบผมมันมีส่วนหนึ่งที่อยู่กับกิฟด้วย อันนี้ต้องขอบคุณเขาเหมือนกัน
ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าคือกิฟคือเรียนในชีวิตจริง
ใช่ครับเขาก็ก็ก็ support ซึ่งกันและกันอยู่เสมอครับ
แล้วแทนหลังจากนี้ในเส้นทางการแสดงหรือว่าอะไรใดๆของเรายังไงดี
ก็ก็ คือการแสดงคือของบี้ก็มีมาเรื่อยๆ ก็อยู่ที่บทที่เราจะเราจะเราจะลุยเรื่องอะไรครับ จริงๆผมก็เป็นคนที่เอ่ออยากมีบทที่มันท้าทายมากครับ ที่อยากจะเล่นครับ แต่ปีนี้ผมจะทำเรื่องเพลงครับ มีอัลบั้ม อี พี After the Rain นะฮะตั้งตั้งแต่วันนี้ถึงปลายปีน่าจะปล่อยประมาณ ห้าหก เพลง ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามครับทุกสตรีมมิ่งแล้วก็ทางเอ่อออนไลน์ก็ติดต่อติดตามได้ครับ BIEXU ครับตั้งใจจะปล่อยเพลงครับ
เป็นเพลงไทยเพลงจีนหรือเพลงผสม
ผสมครับ มีทั้งไทยจีนและภาษาอังกฤษด้วย ก็ฝากทุกคน แล้วก็ผมกำลังจะเปิดโรงเรียนด้วย ฝากโรงเรียนด้วยครับ โรงเรียน Next Idol ครับ ที่จะเกิดขึ้นในปลายสิงหาคมนี้นะฮะเป็นโรงเรียนที่สอนร้องเพลงสอนเต้น แล้วก็เอ่อสอน acting ด้วย อยากจะผลักดัน T-pop ให้ไปไกลอีกครับ ก็ขอให้เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะสร้างไอดอลใหม่ๆ ให้กับประเทศไทยครับ
แต่ว่าคนก็ชื่นชมเป่าเปาเขามากอยู่กับคลิป
เขาได้แบบได้เลือดพ่อมาอะไรเงี้ยเขาเป็นเขา
อ๋อจริงๆเขาได้เลือดแม่ด้วยนะ ถ้ารู้ว่าแม่นี่เต้นเก่งนะ
เออไม่มีใครเห็นแม่เต้นเห็นพ่อเต้นเงี้ย
<laughs> ครับจริงๆ เด็กๆเขาก็มีฝันของเขาแหละ ก็เราก็ support เขาให้เต็มที่ครับ เขาอยากจะเป็นอะไรผมก็ support ตลอด
ตอนนี้คือเส้นทางเขาชัดแล้ว
เออชัดไหมเหรอ เขาก็มีบอกว่าหนูอยากหนูอยากเป็นเหมือนป๊าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกเขาตลอดนะ คือคืออย่าเอาป๊ากับมามีเนี่ยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จ คือเราต้องไปดูอาชีพหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ หลาย ๆ หน้าที่การงานของแต่ละฝ่ายนะว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไร ไม่ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยป๊าม้านี่คือ success แล้วนี่เก่งแล้วหนูอยากเป็นเหมือนป๊าม้าอันนี้อันนี้ไม่เอา อันนี้เราจะสอนลูกแบบนี้ครับอย่าอย่ารู้สึกว่าป๊านี่อยู่บนเวทีมันเฉเฉิดฉายเรื่องแสงแบบสวยเป็น star อย่างเงี้ยคือมันมีอีกอย่างอื่นหลายอย่างมากที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสอนเขาตลอด แต่แล้วสุดท้ายแล้วเขาแบบหนูก็ยังอยากเป็นไอดอลหนูก็อยากเป็นศิลปินก็ผลักดัน support
ก็คือใช้ชั่วโมงนี้ในการ ค้นหาตัวเองเต็มที่เลย
ใช่ครับ ระหว่างที่เขาอยากเป็นไอดอลเนี่ย ผมก็ผลักดันก็ลองดูหาทางของตัวเองให้ได้ครับ
สุดท้ายพี่อยากถามว่าพอ plan ต่างๆมาอยู่ที่ไทยอ่ะปีนี้คือพี่จะอยู่ไทยแบบยาว
ปีนี้เหรอฮะปีนี้เอ่อ plan ของผมนะตอนนี้ยังเป็น plan ที่อยู่อยู่ไทยยาวๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็รับงานที่ไทยเยอะขึ้นครับ แล้วก็ เอ่อตั้งใจที่จะทำเพลงในไทยฮะก็ ก็อยากจะทำให้มันดีครับ เป้าหมายในปีหน้าปีต่อๆไปก็จะทำเพลงออกมาหลายๆเพลงนะครับ ก็อยากจะทำงาน เพลงให้มันปังให้มัน work ครับ เพราะว่าทุกอย่างของผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนอง มิวสิกวิดีโอคือผมอยู่ในช่วง process ที่ทำเองเกือบทั้งหมด ก็อยากจะให้ทุกคนช่วย support บี้ชีคนนี้นะครับ กับวงการเพลงอีกรอบครับ
ๆอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกๆ happy เลยดิ
ฮะ
มาอยู่นี่แล้ว
ดีใจ อยากอยู่กับลูกด้วย ค่ะ
ไม่อยากไปไหนยากอะเนาะ พี่หันมาทางนี้หน่อย ต้องพี่หน่อยโอเคโอเคค่ะ
เอาสิ มาสิ ได้ยัง <laughs>
โอเค